สวัสดีค่ะ นานา 365 Day ค่ะ วันนี้ก็จะพาทุกคนไปชมดอกหน้าวัวแดงกันนะคะ ที่เห็นก็คือจะเป็นดอกหน้าวัวแดงที่เป็นพันธุ์ใหญ่ค่ะ มันก็จะมีทั้งพันธุ์แคระเนาะ แล้วก็พันธุ์ใหญ่แบบนี้ ซึ่งชนิดนี้นะคะ ดอกใหญ่แล้วก็สวยงามมากเลยค่ะ โดยเฉพาะสีของเขาเห็นไหมคะว่าแดงแป๊ดเข้มมากเลยค่ะ นางสวยอยู่ในสวนคือโดดเด่นมากเลยนะคะ ก่อนอื่นเราไปดูความหมายของเขากันก่อนค่ะ เขาบอกว่าในสมัยโบราณนะคะ เขาเชื่อกันว่าใช้แทนความหมายของการต้อนรับในโอกาสที่ถูกเชิญไปเป็นแขกเยี่ยมบ้านด้วยนะคะ ไม่ว่าจะไปเยี่ยมบ้านใครก็ตาม คนต่างๆเนี่ยก็มักที่จะนำดอกเนี้ยค่ะ ดอกหน้าวัวชนิดนี้นะ ติดไม้ติดมือไปฝากเจ้าของบ้านนั่นเองนะคะ นี่ก็คือจะเป็นสิ่งดีๆนะที่เขาทำมาตั้งแต่สมัยโบราณค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของสกุลของพืชชนิดนี้กันบ้างนะคะ ดอกหน้าวัวเนี่ยนะคะ เป็นสกุลพืชในวงบอนค่ะ แล้วก็เป็นไม้ดอกที่มีถิ่นกำเนิดมาจากรัฐฮาวายนะคะ ประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเอง ปัจจุบันกระจายพันธุ์ในเกือบทุกทวีปเลยค่ะ แต่จะเติบโตได้ดีนะในภูมิอากาศแบบร้อนหรือว่าร้อนชื้นนะคะ ประมาณ 15-13 องศาเนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีการนำเข้ามาในประเทศไทยครั้งแรกนะคะ ทราบไหมคะว่าเมื่อไหร่ ปีพ.ศ. 2440 ค่ะ แล้วก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าเขาปลูกง่ายเลี้ยงง่ายนั่นเอง แล้วก็เป็นดอกไม้ที่แบบเลี้ยงแล้วคือออกดอกตลอดทั้งปีค่ะ แล้วก็สามารถปลูกในร่มได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะ จึงนิยมที่จะนำดอกเนี่ยมาประดับใช้ในงานแต่งต่างๆ แล้วก็ดอกค่อนข้างทนทานด้วยนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่ นิยมอีกอย่างหนึ่งคือมีหลากหลายสายพันธุ์หลากหลายสีให้เลือกด้วยนะปัจจุบันนี้ค่ะ ดอกหน้าวัวเนี่ยนะคะ ถูกจัดอยู่ในประเภทไม้พุ่มเตี้ยนะ โดยใช้ปลูกเพื่อปกคลุมดินค่ะ ซึ่งเขามีอายุยืนอยู่ได้หลายสิบปี ลักษณะลำต้นของเขาเนี่ยสังเกตให้ดีจะตรง แล้วก็อวบน้ำด้วยนะคะ ออกเป็นกอยืดยาวคล้ายกับไม้เลื้อยเลยค่ะ เมื่อยอดเขางอกขึ้นสูงนะคะ ก็อาจจะพบแบบบริเวณที่ รากของเขาเนี่ยบริเวณลำต้นนะคะ มันจะแตกออกหากว่ามีความชื้นเพียงพอนะคะ คนจึงนิยมปลูกเพื่อตัดดอกขายค่ะ ส่วนช่อดอกของหน้าวัวหรือว่าที่เรียกว่าปลีตรงนี้ค่ะ ส่วนนี้นี่เองนะคะ ที่เขาตัดดอกขายนะคะ ดอกหน้าวัวนี่นะคะ สามารถฟอกสารพิษประเภทเบนซิน หรือสารเคมีอื่นๆได้นะ ที่มาจากผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด หรือผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับความงาม ก็อย่างเช่นว่าน้ำยาทาเล็บเงี้ยค่ะ หรือน้ำยาล้างต่างๆก็ตามนะคะ แล้วก็ยังมีส่วนช่วยในเรื่องของฟอกอากาศภายในบ้านได้เป็นอย่างดีด้วย คือเขาสามารถกรองอากาศบริสุทธิ์ลงสู่ปอดของพวกเราได้อย่างดีเลยทีเดียวค่ะ มาในเรื่องของการปลูกกันบ้างนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาชอบกาบมะพร้าว ก็อาจจะแบบมะพร้าวสับหรือว่ามะพร้าวหยาบหน่อย แล้วก็ผสมด้วยก้อนหินก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาไม่ใช่เรื่องมากเลย คือรากเขาก็จะไปยึดติดเกาะกับกาบมะพร้าวนั้นนะคะ ถ้าจะดีก็คือกาบมะพร้าวหยาบประมาณนั้น แล้วก็อาจจะใช้วิธีการปลูกด้วยการตัดยอด แล้วก็ใช้น้ำยาเร่งรากช่วยเขานิดนึง เพื่อให้แตกกอใหม่ได้เร็วนะคะ แล้วก็แยกหน่อหรือว่าการตัดต้นมาชำใหม่ก็ได้นะ หลากหลายวิธีเลยค่ะ ดอกหน้าวัวนะคะ เขาชอบร่มรำไรนะคะ หรือว่ามีแสงแดดเนี่ยประมาณที่ 20-30% เท่านั้นนะ แล้วก็ต้องการความชื้นสูงด้วย เขาเป็นต้นไม้ที่เหมาะกับการปลูกในห้องนอนค่ะ นี่ก็คือเป็นตัวอย่างของดอกหน้าวัวนะคะ ก็ฝากไว้สำหรับอีกหนึ่งทางเลือก ใครที่กำลังมองหาไม้ฟอกอากาศอยู่ หรือว่าปลูกประดับนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งเลยที่สวยงามแล้วก็ปลูกเลี้ยงง่ายนั่นเองค่ะ สำหรับดอกหน้าวัวค่ะ